เอาละครับผมกราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะกลับมาเจอผมเซลล์กรรถมือสองคัดเกรด A บวกกันอีกแล้วนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่กับ Isuzu Mu-X นะครับผม สามจุดศูนย์ Onyx โฉมปี สิบเก้า นะครับสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เข้ามาแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปรีวิวไปคันหนึ่งแล้วนะเป็นตัวสีขาวมุกนะครับตัวนั้นก็เป็นตัว Onyx ปี สิบเก้า เหมือนกันแต่คันนั้นไปแล้วนะครับผมแต่ว่าคันนี้มีเข้ามาใหม่นะครับผมไม่ต้องเสียใจครับคันนี้มีเข้ามาก็จับจองกันได้นะครับสีแดงเผื่อว่าใครกำลังหาอยู่นะครับก็มีเข้ามาแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้เป็นโฉมปี สิบเก้า เลขไมล์ไม่แตะแสนโลนะครับเพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมในราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับสีแดงพร้อมกับสเกิร์ตหน้าหลังนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกครบถ้วนเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมมาครบหมดนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเพิ่งมาเมื่อกี้เพิ่งจะจอดเลยนะครับฝากระโปรงยังร้อนอยู่เลยนะครับเนี่ยซึ่งหลังจากจบคลิปนี้ผมก็จะทำการปรับสภาพพร้อมขายแล้วนะครับผมก็จะมีการสปาให้ใหม่ทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับของเหลวดูแลให้ใหม่ทั้งหมดนะครับผมของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกอะไรต่างๆนะครับเราดูแลให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีลูกค้าเนี่ยถามหาแล้วก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากจริงๆนะครับเพราะว่าคันก่อนเนี่ยสีขาวมุกเนี่ยถามเยอะจริงๆนะแต่ว่าไปแล้วนะครับแต่มีสีแดงเข้ามาใหม่นะนี่แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวล้อแม็กเดิมๆเลยนะแม็กเดิมโรงงานนะครับสีดำ two-tone นะครับผมรุ่นนี้เป็นดิสสี่ล้อด้วยนะครับหน้าดิสหลังดิสนะครับโครงสร้างต่างๆยังคงเดิมทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับซุ้มล้อยังคง body เดิมๆหมดเลยนะครับผมตัวดิสบงดิสเบรกนะครับล้อมงล้อแม็กไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยถลอกนะครับผมตรงนี้สภาพพร้อมใช้งานแบบสุดๆนะครับเนี่ยบันไดคงบันไดข้างครบถ้วนนะครับแล้วก็คิ้วซุ้มล้ออะไรต่างๆก็เนี่ยครับติดตั้งเนี่ยออปชั่นเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะคันนี้ body สวยมากนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถไฟลงไฟเลี้ยวมีครบนะครับมาจากประตูโครเมียมนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะอย่างที่แจ้งไปรถเพิ่งมาเนี่ยเรายังไม่ปรับยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับอันนี้ผมแกะทิ้งเลยนะครับอย่างนี้ผมไม่ปล่อยให้ลูกค้าไปใช้แน่นอนนะครับสภาพแบบนี้นะผมแกะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอ่าเนี่ยด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนด้านบนนี่กันทรงกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ราคาอ่าให้ดู rack นะครับอันนี้ rack ก็เป็น rack จริงนะวางวางแนวอ่าวางแนว rack หลังคาได้เลยนะครับเขาจะมีรูน็อตมาให้นะถ้าแกะเนี่ยแกะนี้ออกเนี่ยเขาจะมีที่เป็นรูน็อตข้างในนะครับไว้ใส่ rack จริงได้นะครับผมเสาอากาศครีบฉลามนะครับนี่เสาอากาศครีบฉลามนะครับหลังคาเป็นคาตามารันด้วยนะครับผมลู่ลมตามหลักกลศาสตร์นะครับซึ่งก็เป็นการออกแบบของวิศวกรเขานะฮะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี Light Guiding นะครับผมนี่เลยแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรต่างๆเป็นหลอด multi reflector นะแต่ว่าตัว แอล อี ดี มันมีแค่ตัวเส้นนี้นะครับที่เป็นขีดอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็เนี่ยด้านท้ายเนี่ยลักษณะวันนี้นะครับนี่ให้ดูข้างหลังด้วยนะครับหลังก็เป็นดิสเบรกนะอ่าอันนี้ไม่ใช่หน้าดิสหลังดัมนะครับรุ่นนี้หน้าดิสหลังดิสนะครับผมเนี่ยมุมมองของตัวด้านท้ายประมาณนี้เลย นะครับอ่าสวยงามทีเดียวนะครับสเกิร์ตหลังก็เป็นโทนสีดำตัดกับตัวสีแดงโอ้โหดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับแล้วก็โลโก้ต่างๆอยู่ครบถ้วนครับ Isuzu Mu-X นะครับครบถ้วนหมดเลยนะครับผมอ่ะในส่วนของตัวข้างในกันบ้างดีกว่านะครับ รุ่นนี้เสียดายนะที่ว่าตัวฝาท้ายเนี่ยยังไม่ได้ทำเป็นไฟฟ้ามาให้นะยังเป็นอัตโนมืออยู่นะครับผมแต่ก็เรื่องของพื้นที่ใช้สอยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับค่ายนี้เบาะพับเรียบนะฮะไม่เหมือนอ่าบางค่ายนะที่จะพับเบาะขึ้นซ้ายขวานะครับอย่างเช่น Fortuner เนี่ยเขาก็พับขึ้นซ้ายขวานะครับก็เป็นดีไซน์ของแต่ละยี่ห้อออกแบบมานะครับแต่ว่าเรื่องของการใช้งานเนี่ยมองว่ามันก็ได้ พื้นที่เนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับบางคนก็ชอบแบบแขวนมากกว่านะบางคนก็ชอบแบบเรียบนะครับก็ชอบแบบไหนก็จับจองแบบนั้นก็ไปใช้งานได้เลยนะฮะนี่ตัวนี้ก็มีช่องใส่ของอะไรมาให้นะครับ อ่าเห็นไหมเป็นช่องใส่ของมีฝาปิดอย่างดีนะครับตัวนี้เป็นฝาแม่เหล็กนะเนี่ยแบบดังแปะเลยนะฮะอ่าแล้วก็เบาะนี่พับเรียบนะครับแบบแถวสามเนี่ยพับเรียบแบบนี้ส่วนเบาะแถวกลางเนี่ยรุ่นนี้เป็นเบาะพับแยกหกสิบ สี่สิบด้วยนะครับเห็นไหมอ่าถ้าเกิดพับแถวกลางอ่าแถวกลางเนี่ยเนี่ยมันก็จะกว้างๆแบบนี้เลยมันก็จะได้แนวราบเนี่ยยาวไปถึงหน้านู่นเลยนะครับผมแล้วก็อะแดปเตอร์ตรงนี้มีให้นะครับอะแดปเตอร์มีให้นี่ช่องวางแก้วอะไรต่างๆมีให้นะครับผมอ่าแล้วก็พวกหลังคงหลังคาตัวนี้เป็นโทนเบจทั้งหมดนะครับที่สำคัญรุ่นนี้มีจอกลางมาให้เห็นไหมนี่ตัวนี้เลยนี่นี่อ่ามีจอกลางผมเปิดให้ดูดีกว่านะครับผมนี่จอกลางเป็นอย่างนี้ เผื่อว่าให้แบบเด็กๆดูหนังดูการ์ตูนกันได้นะนี่ผมเอาเบาะขึ้นก่อน อ่านี่เอาเบาะขึ้น นี่ให้มาดูเบาะด้วยไงเบาะลายซิกแพคเช่นเคยนะฮะเบาะลายซิกแพคนะครับอ่ะ ดูทีวีหน่อย เป็นไงอ่ะโอ้โหไอ้นี่ยังไม่แกะเลยนะฮะพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะครับผมเนี่ยเป็นไงครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับแอร์สามแถวเหมือนเดิมตัวนี้ก็เอาไว้ให้เด็กดูหนังดูการ์ตูนกันได้นะเหมาะกับเป็นรถครอบครัวจริงๆนะ ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบ MU-X โฉม Onyx มากเลยนะครับเพราะว่าออปชั่นที่ให้มาครบถ้วนราคาไม่แรงไม่แตะล้านนะครับผมได้ปีสิบเก้าด้วยนะครับแถบประตูก็เป็นบุหนังทั้งหมดนะครับพร้อมกับแถบที่เป็นโทนสีดำเงาเป็นโนแบ็กแบบนี้นะครับนะครับอันนี้เป็นหนังทั้งหมดเป็นหนังไม่ใช่พลาสติกนะคือให้ดูรอยได้เลยนะครับอ่าเพราะว่ามันก็จะมีหลายรุ่นนะที่จะเป็นแบบแถบอย่างนี้แต่เป็นพลาสติกอันนี้ไม่ใช่นี่เป็นหนังเลยนะกดแบบบุ๋มๆอย่างนี้เลยเห็นไหมอ่าเป็นหนังเลยนะครับแล้วก็นี่ครับโอ้โหพรม ภาษาเราเรียกพรมกระดุมเนาะอย่างนี้เนาะนี่ครับมีให้รอบคันนะครับมีให้รอบคันนะครับช่วงนี้ข้อดีก็คือมันรักษาความสะอาดง่ายนะถอดแยกชิ้นส่วนทุกชิ้นได้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเบาะคันนี้ที่แจ้งไปครับเป็นเบาะลายซิกแพคนะครับเช่นเคยนะฮะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำด้ายขาวนะครับเบาะเดิมๆโรงงานนะครับไม่ใช่มันเปลี่ยนมานะ เนี่ยคือโรงงานมันมาอย่างนี้เลยเนี่ยดึงนี่มาให้ดูด้วยพักแขนเนี่ยอ่า มีที่วางแก้วมาให้นะครับโอ้โหครบถ้วนจริงนะครับ Onyx ไว้ใจได้เลยนะครับเพราะว่านี่โอ้โหกระจกกระจกมองข้างก็เป็นปรับไฟฟ้าอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็น smart keyless ด้วยนะครับ เบ้ารองมือจับประตูเนี่ยเราแค่พกรีโมทติดตัวไว้นะครับไม่ต้องกดที่รีโมทเลยเอามือมาแตะนะครับเปิดรถได้เลย นะครับผมนี่แล้วก็กระจกมองข้างที่แจ้งไปแบบปรับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่จะเป็นสวิตช์แยกแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็มีระบบ auto stop start system มาให้ด้วยนะตรงนี้นะครับหรือว่าตัวติดเองดับเองอัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าลูกค้าหลายท่านรำคาญนะฮะแต่มันกดปิดได้นะครับอันนี้ต่อติดไฟแดงอยู่ดับเองให้ตกใจรถเป็นไรมันไม่ได้เป็นไรนะครับมันเป็นฟังก์ชันของมันนะครับผมแล้วก็กุญแจ นี่กุญแจเป็น smart key แบบนี้นะครับผมแบบนี้เลย smart key แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาดูข้างในด้วยดีกว่านะครับก่อนเข้าไปข้างในดูนิดนึง นะครับเบาะรุ่นนี้เบาะฝั่งคนขับเนี่ยก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับผมเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะส่วนตัวกระจกกระจกรถเนี่ยกระจกหน้าต่างเนี่ยมัน auto เฉพาะแค่ฝั่งคนขับบานเดียวนะที่เหลือมันเป็น standard หมดเลยนะครับมาขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับผมพาดูเลยดีกว่า ผมจะพาสตาร์ทรถดูด้วยซ้ำนะครับวันนี้พอดีผมเอากุญแจมาด้วยนะครับผมเพราะเดี๋ยวเสร็จเนี่ยผมต้องเอาไปปรับสภาพพร้อมขายแล้วนะฮะรถมันก็จะสวยงามหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว นะฮะตัวนี้เหยียบเบรกกด push start ได้เลยจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแตะทีเดียวพอ สตาร์ทชึ่งเดียวติด นะครับแบบนี้เลยเห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูเรือนเนี่ยให้ดูเรือนไมล์นะครับว่าไมล์นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน ครับผมไม่ได้โกหกครับไมล์ไม่แตะแสนโลจริงๆครับคันนี้ครับเป็นเรือนไมล์แบบเรืองแสงนะครับพร้อมจอดิจิตอลตรงกลางนะครับไว้แสดงผลขับขี่ได้ด้วยตำแหน่งเกียร์ยูได้ดูได้หมดเลยข้างบนนี้ดูครบหมดเลย นะครับสวยงามนะตัวนี้ส่วนตัวผมชอบเลยนะ Onyx อะนะครับแล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวหน้าจอพร้อม Navigator ด้วยนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดเลยนะครับลองกดให้ดูนิดนึงดีกว่าเป็นยังไง นะครับนะก็มี map เดี๋ยวผมกด map ให้ดูนะครับมันจะขึ้นยังไง เดี๋ยวนะนี่จะเป็นหน้า home อ่านี่การนำทางอ่านี่ขึ้น map แบบนี้เลยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทยเจ็ดสิบนี่ตามรูปนี้เลยนะครับนี่แอร์ auto นะครับผมแอร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับผมนี่บวกลบได้เลย change เกียร์เองเลยนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็เป็นช่องเก็บของเก็บแก้วปกติไปนะครับแล้วก็ส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ยรุ่นนี้ยังไม่มี paddle shift มาให้นะอ่าถือว่าตัวกระดิกเนี่ยก้านกระดิกซ้ายขวานั่นเองนะครับผมมองว่ามันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นนะครับแต่ว่าถามว่าจำเป็นจนเกินไหมมันก็ไม่จำเป็นจนเกินไปอะครับเพราะว่าไอ้ฟังก์ชัน paddle shift มันก็เป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้ครับแค่มันอยู่ที่ตรงพวงมาลัยเฉยๆครับเราเอามือซ้ายเราเนี่ยสักนิดนึงมาขยับตรงคันเกียร์เอาก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องมีตัว อ่าที่เป็น cruise control ก็ได้นะครับไม่ใช่ cruise control สิที่เป็นตัว paddle shift ก็ได้นะครับแต่ cruise control รุ่นนี้เขามีมาให้นะครับนี่อยู่ฝั่งขวามือนะครับเป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นเองนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่า cruise control นะครับก็มีให้อยู่ที่พวงมาลัย multifunction ฝั่งขวานะครับอยู่แบบนี้เลยนะครับมีระบบ cancel ระบบ off อะไรเงี้ยเปิดปิดได้เลยนะครับตามการใช้งานแล้วก็ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับจับกระชับมือนะครับจับโอเคเลยแหละนะครับผมไม่มีรอยแตกรอยขาดเลยนะครับเดิมๆหมดเลย นะครับนี่ให้ดูรอบๆเลยนะครับพวงมาลัยเดิมสวยเดิมครับคันนี้โดยรวมโอเคเลยแหละนะครับแล้วก็ กระจก นี่ครับกระจกก็เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติพร้อมกับกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับนี่กระจกออโต้นะครับผมบางทีมีแสงเนี่ยเขาตัดแสงออโต้เลยนะครับสวิตช์ก็เปิดปิดอันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดกล้องนะครับก็แตะเปิดปิดตรงนี้ได้เห็นไหมครับปุ๊บเดียวเด้งขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นช่องนะครับเก็บแว่นนะครับไฟก็ไฟสองที่ก็เป็นสีเหลืองปกตินะครับถุงบังแดดโอ้โห กลัวรู้ว่าไม่ใหม่ครับเนี่ยครับ ถุงยังไม่แกะเลยฮะ นี่ฝั่งซ้ายก็มีกระจกนะครับมาให้แบบนี้เลยนะครับผมสวยงามทีเดียวนะโดยรวมคันนี้คุ้มเลยนะครับแปดแสนกว่าบาทนะครับแปดแสนเพียงแค่แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทได้ขนาดนี้เลยนะครับผมมาทีนี้ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะเป็นไงบ้างผมตามมาดูกันต่อเลยครับผม ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับหรือว่า สามจุดศูนย์ เนี่ยตามชื่อรุ่นเลยนะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ ดี ได Blue Power นะครับของ Isuzu เขานะฮะตัวนี้นะครับเครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับผมใช้งานได้ครอบคลุมนะครับกรุงเทพต่างจังหวัดขึ้นเขาลงเขานั่งหกคนเจ็ดคนนี่โหไม่มีอืดนะครับเครื่องตัวนี้กำลังเหลือๆเลยนะครับแล้วก็ เอ บี เอส นะครับความปลอดภัยคันนี้มีมาให้ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมจะพาสแกนดูในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ นะครับไม่มีรอยรั่วซึมหรือว่าคราบน้ำมันแรงต่างเนี่ยออกมาเลยนะครับผมทุกอย่างโดยรวมเนี่ยพร้อมใช้งานสุดๆนะครับถ้าเกิดว่ารถเนี่ยมีรอยคราบแบบคราบน้ำมันเครื่องหรือว่ารอยคราบแรงต่างเนี่ยเกาะตามเครื่องยนต์แบบคัสซีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สันนิษฐานเบื้องต้นไว้ก่อนเลยครับอาจจะมีการชำรุดมาก่อนหรืออาจจะเคยมีการผ่าเครื่องมาก่อนนะครับซึ่งเราก็ไม่อาจรู้ได้นะครับเนี่ยครับแล้วก็สันนิษฐานเบื้องต้นไปเลยแต่คันนี้นะครับผมพาดูตามจุดตามขอบต่างๆนะครับเห็นไหมครับไม่มีเลยนะครับทุกอย่างคันนี้เดิมหมดนะครับน็อตเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมอะไรเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่มีการดัดแปลงนะครับไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับทุกคันที่เซลล์กรรีวิวนะครับเราคัดเฉพาะเกรด A เท่านั้นนะครับผมราคาเราขายตามตลาดกลางนะครับเราไม่ขายราคาแบบถูกแต่รถชนรถอะไรเงี้ยเราไม่ขายครับเราจะเน้นรถสวยเดิมเกรด A ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะครับผมเนี่ยหลักๆก็วันนี้ผมก็เอา Onyx อีกหนึ่งคันมาฝากนะครับเพราะว่าหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมลง Onyx คันสีขาวมุกไปลูกค้าก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากจริงๆนะครับสำหรับตัว Onyx ก็ปีสิบเก้านะครับที่ถามหากันก็มาแล้วนะครับก็โทรมาปรึกษาหรือว่าสอบถามกันได้หรือว่าจะขอข้อมูลเพิ่มเติมเบื้องต้นอะไรต่างๆก็โทรมาปรึกษากันได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้า นะครับผมก็เซลล์กรยินดีให้บริการนะครับคันนี้จัดได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องวางเงินดาวน์นะครับผมออกได้ทุกอาชีพนะครับผม เค บี ก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับออกได้ทุกอาชีพคือทุกอาชีพจริงๆนะฮะว่าจะเป็นพนักงานบริษัทเกษตรกรข้าราชการอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับขับ Grab Food Panda นะครับหรือว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวค้าขายออนไลน์อะไรต่างๆออกได้หมดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่ได้แบ่งแยกอาชีพว่าต้องทำอะไรเงี้ยนะครับซื้อได้ทุกอาชีพจริงๆนะครับผมก็วันนี้ก็มาฝากแล้วนะครับสำหรับตัว Isuzu นะครับ Mu-X สามจุดศูนย์ The Onyx นะครับผมตัวนี้เป็นโฉมปีสิบเก้าสีแดงนะครับราคาตั้งขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่ไม่แตะแสนโลนะคันนี้ก็ฝากให้พิจารณากันด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อมาคุยกันได้นะครับผมแล้ววันนี้ก็คงต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนแล้วนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะกลับมารุ่นต่อไปก็เป็นรุ่นอะไรก็ติดตามไว้เลยนะครับแล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนเนี้ยก่อนจะจากกันไปเนี่ยนะฮะจะรบกวนคุณลูกค้านะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เซลล์กรสักหน่อยนะครับถ้าอยากดูคลิปกันมาแล้วนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่องของผมนะฮะแล้วก็ อย่าลืมอ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้ากดกระดิ่งเอาไว้เนี่ยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะฮะเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับผมอาจจะมีรถรุ่นที่คุณลูกค้ากำลังสนใจหรือมองหาอยู่ก็ได้นะครับ นี่ผมก็จะส่งสารถึงลูกค้า Onyx เก่าๆผมด้วยนะครับ ที่ถามหาคันสีขาวไปแล้วนะครับ แต่ว่านี่คันสีแดงมาใหม่นะครับ ก็คันนี้เผื่อถูกใจนะครับ ก็โทรมาคุยกันได้นะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ